โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว Roblox ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีอัปเดตที่น่าจะถูกอกถูกใจหลายๆคนอยู่นะครับผมก็คือ แมวเชฟตัวใหญ่นะครับผมสามารถรับได้ก่อนเวลาแล้วนะครับคือตอนวันอาทิตย์ที่แล้วที่ผมอัปเดต PetX ไปครับ มันบอกว่า ไอ้เจ้าแมวเชฟตัวเนี้ยจะแจกในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาหรือเปล่าเออน่าจะมีนานั่นแหละคือแล้วเขาบอกว่ามันมาถึงก่อนเวลาเออตอนนั้นที่ผมบอกเออเหมือนอ่าร้านอาหารจะเข้ามาใน PetX หรือเปล่า คือไม่ใช่ครับผมคือมันเป็นแบบใหม่เออ ก็เข้าใจผิดเนาะนึกว่าแบบ Big Game อ่ะเขาเขาเปิดร้านอาหารในในชีวิตจริงเออแล้วก็จะแจก แมวเชฟตัวใหญ่ เออแต่ไม่ใช่ครับผมจินตนาการล้ำเลิศเกินโอเค ก็อย่างที่บอกครับผมมันเป็น map เนาะ map ชื่อ map เอ่อ My Restaurant นะผม ก็มันมีอัปเดตเป็นอัปเดตเอเลี่ยนเนาะ เขาก็เลยประกาศในเว็บของเขาเนาะ เอออย่างที่บอกครับเขาบอกว่ามันมาถึงก่อนเวลา สามารถ เอ่อคุณตอนนี้คุณมีโอกาสได้รับ แมวเชฟขนาดใหญ่ใน Pet Simulator X อ่าสำหรับการบริการลูกค้าหนึ่งแสนรายหลังหลังจากวันนี้ที่ map My Restaurant คือ ถ้าคุณบริการลูกค้าหนึ่งแสนรายคุณจะได้เพชรอ่าไม่ใช่เพชร <laughs> คุณจะได้แมวเชฟตัวใหญ่ไปเลยถ้า เข้าใจไม่ผิดนะแสดงว่ามีโอกาสที่จะได้รับทุกคนถ้าถึง หนึ่งแสนรายการที่บริการลูกค้าเนาะเออก็ใน map ใน map เขามีอัปเดต เอ่อมนุษย์ต่างดาวเข้ามาเนาะ ลูกค้าต่างดาว รายใหม่แต่นี่เขียนต่างดาวมันเป็น an alien หรือเปล่า อ่ะ มีทีมร้านอาหารเอเลี่ยนเออทีมใหม่ ราคาสามล้านเหรอเออ บัลลังก์เอเลี่ยนใหม่ ก็ที่นั่งที่นั่งนั่นแหละเออถ้าใครไม่เล่นมันจะไปรู้หรือเปล่าวะเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็น่าจะมีคนไปเล่นอยู่แหละเดี๋ยวจะ เข้าไปเล่นด้วยไปโชว์ด้วยตาราง ยู เอฟ โอ ใหม่เอออันนี้เป็นโต๊ะ โต๊ะเนาะเออพอเปิดโต๊ะ ยู เอฟ โอ ใหม่ อันนี้เป็นเอ่อ ฮะแคสแสดงหลุมดำอ๋อโตชูโตโตชู ตู้โชว์เออตู้โชว์หลุมดำเนาะเออ เพิ่มโอกาสที่ลูกค้าเอเลี่ยนจะมาเยี่ยมชมโอ้ น่าสนใจ พอดูดาวเนาะ game pass ลูกตาที่นั่ง ที่นั่งลูกค้า auto เอาเรื่อง ก็ในเว็บก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูใน เกมใน map ของที่เราต้องต้องเล่นเพื่อเอาแมวตัวใหญ่เนาะอ่ะโอเคก็มาอยู่ใน map กันแล้วนะ คือผมก็เล่นไปแล้วล่ะสองสองวันใช่สองวันก็ได้ลูกค้ามาสองหมื่นหกใช่ โอ้โหสองวันสองหมื่นหกก็เอ้ย ใกล้อยู่นะใกล้ถึงแสนละก็สำหรับใครที่ เริ่มเล่นใหม่เนาะ ก็มันจะมีโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ ให้เราเริ่มต้นมานิดนึงเนาะแรกๆก็ระวังมันมันจะวางให้อยู่แล้วแหละเรายังอย่าอย่าเพิ่งไปจัดก็ได้ไม่เป็นไร หรือใครที่อยากจัดก็จัดร้านใหม่ก็จัดเลยก็ได้ อ่าจัดร้านใหม่ยังไงก่อนเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดู
Okay.
จัดร้านใหม่ก็ เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ไอ้ตรง ตรงจุดสีเขียวๆตรงนี้อ่ะ clear floor เคลียร์ชั้นหรือทำความสะอาดชั้นใหม่ก็คือมันจะเอาเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างออกหมดเลยเออแล้วให้เรามาจัดใหม่เนาะเออ ถ้าเราวางเสร็จแล้วเนาะเรามีลูกค้าเข้ามาปุ๊บเราก็กดตัว E เนาะ แล้วลูกค้าก็จะมานั่ง แล้วก็เลือกเมนูอาหาร แล้วก็กด E ไปอีกอ่ะเห็นไหมเลือกเสร็จแล้วเราก็กดตัว E กดตัว E เสร็จปุ๊บ มันจะมาอยู่ในเอ่อตรงนี้ ออเดอร์ออเดอร์อาหาร ประมาณตรงนี้แหละเออเห็นปะตรงนี้ ปุ๊บแล้วเรากดตัว E ไปอีก แล้วก็ มากดตัว E ใส่ เตาแก๊ส อืมแล้วก็รอเวลามันเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงที่เรารับเมนูอาหารตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเขียวเราก็กดตัว E แล้วก็ ไปเสิร์ฟลูกค้าได้เลย อ่ะเดี๋ยวเล่นแรกๆมันจะสอนอยู่แหละ ก็คืออยากจะบอก เฉยๆนั่นแหละ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบรีบไง ใส่ปุ๊บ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 ไปเลยแล้วแบบไม่รู้ไม่รู้ที่หลัง ก็จะรู้ยากนิดนึงแต่ก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกมันเกมง่ายๆเนาะเอามาให้เด็กเล่น อ่าแล้วเราโตแล้วเล่นทำไม เออเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแหละ ก็พอเรามีเงินในระดับหนึ่งแล้วเราก็สามารถอ่าจ้าง จ้างคนงานเนาะ จ้างสตาฟจ้างกุ๊กบริกรแล้วก็เชฟ ก็บริกรจะสามารถต้อนรับลูกค้าแล้วก็เสิร์ฟอาหารเก็บเมนูอะไรทุกอย่าง ถ้าเรามีเอ่อ พวกเนี้ยเชฟมีบริกรเยอะ เราก็แทบจะ ไม่ต้องทำอะไรละเราหาเงินแล้วก็วางแผนปรับปรุงร้านอาหารของเราอย่างเดียวเลยก็สำหรับลูกค้าเนาะมันจะมีอยู่ตรงนี้ customer เนาะ ก็เป็นลูกค้าธรรมดาแล้วก็มันจะมีลูกค้าพิเศษบางประเภทอ่ะเป็นชื่อสีสีเขียวเนาะสีเขียวขึ้นไปหลังจาก วี ไอ พี เป็นสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีเหลืองเนาะเป็นลูกค้าระดับพิเศษ จะมีความสามารถของลูกค้าแต่ละคนด้วยตรงนี้ตัวนี้ลูกค้า วี ไอ พี ก็จะจ่ายมากมากกว่าลูกค้าลูกค้าปกติสิบเท่า อ่าเออสมมุติเมนูอาหารของเราอยู่ไหนวะเมนูอาหารของเราสิบห้าใช่ปะถ้าลูกค้า วี ไอ พี คนนี้ซื้ออ่าแซนด์วิชตัวนี้ตัวสิบห้าบาทตัวนี้ใช่ปะ เขาจะจ่ายมากกว่าเดิมสิบเท่าก็เอาไปคูณสิบก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเออ ประมาณนี้สำหรับลูกค้า วี ไอ พี คนนี้นะเอลฟ์นี่ มากับซานต้าเออเดี๋ยวจะไม่มีไม่มี ความสามารถพิเศษหรือหรือหรือมันมามาหลายหลายคนเรียกความสามารถพิเศษหรือเปล่าเออไม่รู้ก็แหละเอลฟ์ไม่มีเนาะ lifeguard คือ lifeguard เนี่ยโคตรดีเลย ดูดิ จ่ายมากกว่าเดิมยี่สิบห้าเท่าเป็นไงโอ้โหยี่สิบห้าเท่าโคตรดี โกดเออยังไม่มีครับยังยังยังไม่มาร้านผม <laughs> เขาไม่มาร้านผมเดี๋ยวจะ หาวิธีให้มาอยู่อันนี้ก็ยังไม่มาจ่ายมากกว่าเดิมยี่สิบเท่าเหรอเออยังไม่มาตัวนี้อันนี้แฟนยูทูบเบอร์สองตัวนี้ก็ไม่มีเนาะไม่มีไม่มีความสามารถพิเศษเพราะว่ามาจากเอ่อยูทูบเบอร์ตัวนี้เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังก็เซเลบเป็นเอ่อลูกค้าที่มีความนิยมเนาะเมื่อเขามาที่ ร้านของเราอ่ะจะมีโอกาสที่ลูกค้าคนอื่นๆจะเข้าร้านตามเออคือแบบจะมีลูกค้าเข้าแบบไปขาดสายเลยแบบเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มร้านอะไรเงี้ยเอออย่างดีอ่ะบอกเลย ก็ซานต้าเนาะซานต้าเข้ามาในร้านของเราจะมีเอลฟ์มาด้วยอ่าเห็นป่ะเอลฟ์จะเข้ามาเยอะพอสมควรแล้วก็ จะ drop ของขวัญเนาะเป็นเงินเป็นกล่องสีทองทองจะได้ประมาณแบบเจ็ดร้อยแปดร้อยนี่แหละเออ ถือว่าถือว่าดีอยู่นะ ยูทูบเบอร์เนาะ จ่ายมากกว่าเดิมยี่สิบห้าเท่าแล้วชอบเล่น Arcade Machine Arcade Machine อยู่ในที่ร้านร้านค้าเนาะเราสามารถซื้อ Arcade Machine ได้ เออตัวนี้ตัวนี้เลยสามแสนห้าอ่าต่อไปเอเลี่ยนเนี่ยมันเคยเข้าร้านผมอยู่สองครั้งใช่ป่ะเออนี่ไง เสิร์ฟไปแล้วสองครั้ง คือเอเลี่ยนเนี่ยให้ให้เงินเยอะมากให้เงินเยอะเยอะสุดแล้ว ตั้งแต่เล่นมาก็เดี๋ยวเปิดเสียงเกมเลยดีกว่าคือแบบต่อให้เราร้านอ่ามีโต๊ะมีที่ว่างอะไรเยอะคนก็เข้าร้านค้าน้อยอยู่ดีโอ้ไม่ไม่รู้ว่าต้อง ทำไงบ้างเนาะ แต่สำหรับผมก็สำหรับผมก็อยากจะให้แบบ lifeguard หรือยูทูบเบอร์เข้า ไม่ก็ซันตาคลอสผมก็เลย ซื้อตัวนี้ อ่าตัวนี้ปะวะเออใช่ไอ้ตู้นี้มันมีโอกาสที่ lifeguard จะเข้ามา lifeguard มันเพิ่มอ่าเงินยี่สิบห้าเท่าใช่ปะล่ะอ่ะเห็นปะสองคนนี้เออ lifeguard ก็เป็นอุปกรณ์เสริม ในพวกพวกเนี้ย พวกเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ย มันจะมีสิ่งที่เรียกลูกค้าเนาะคือคือตัวนี้แหละประมาณอ่ะพวกนี้พวกนี้พวกนี้ก็โล่เงินเนาะสำหรับยูทูบเบอร์ มีโอกาสที่ยูทูบเบอร์จะเข้าร้านค้าของเราอันนี้คือ wishing บ่อน้ำขอพรเดี๋ยวลองไปขอพรดีกว่าบ่อน้ำขอพรเราก็กดไปแล้วเราจะอู้ เราจะมีโอกาสได้รับอะไรบางอย่างเนาะก็เมื่อกี้ผมได้ cash ได้เงินไป ห้าพันเนาะเออถือว่า ดีอยู่อ่าเห็นไหมอันนี้ อันนี้เกม arcade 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 machine ไป ที่ยูทูบเบอร์ชอบเล่น ก็ถ้าสมมติยูทูบเบอร์เขาเข้ามากินอาหารในชั้นนี้ใช่ป่ะ แล้วเขาเขาก็จะมาเล่นตรงนี้ แล้วก็ใครที่ได้สกอร์สูงสุด ใช่ป่ะวะ มีโอกาสที่เราจะได้เงินป่ะ ก็เดี๋ยวจะมาดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะบอกแนวทางของผมแล้วกัน ตัวนี้เป็นของตัวอะไรวะ Lifeguard Beach Ball อ๋อ ตรงนี้นี่หว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เพชร เป็น Beach Ball ตัวนี้ อ่า เพิ่มโอกาสที่ Lifeguard จะเข้าร้านค้าเนาะ เออ บอกไปแล้ว ตัวนี้ของใครวะเนี่ย อันนี้คือเพิ่มโอกาสเซเลบอ่า คนดัง โอกาสที่คนดังจะเข้าร้านเนาะ เออสำหรับอุ้ยเอายูทูบเบอร์ดีกว่าป่าวะ เพราะว่ายูทูบเบอร์ก็บวกคูณยี่สิบห้าเหมือนกัน แต่ว่ายูทูบเบอร์จะต้องเพิ่มตัวนี้เป็น สามแสนห้า คือไอตัว arcade นี้ เพื่อเราอยากจะได้แบบเงินเยอะสุดๆ ก็จะมีเก้าอี้ แล้วก็โต๊ะสำหรับเรียกลูกค้าอีกอยู่เหมือนเดิมสำหรับผมก็ lifeguard ตอนนั้น lifeguard มันยังไม่เข้าผมก็เลยอยากอยากเรียกเนาะ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาง่ายๆคือ อันนี้เพิ่มโอกาสที่ lifeguard จะเข้าร้านค้าเนาะคู่กับ beach chair อ๋อ อ๋อ มันต้อง มันต้องคู่กันเนาะ โต๊ะกับเก้าอี้ต้องคู่กัน ก็จะเพิ่มโอกาสที่ lifeguard เข้าร้านเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ประมาณนี้ ก็จะมีโต๊ะของเกมเมอร์ด้วยใช่ปะเออ gamer gamer ตัวนี้ เออ แล้วก็ต้องคู่กับ คู่กับ คู่กับ อุ้ย lifeguard เข้า คู่กับโต๊ะเกมเมอร์ อ๋อ นี่ไง ก็แสนเลยเหรออยากให้เกมเมอร์เข้าก็หนึ่งล้านกับ เอ่อไหนกับเก้าแสนโอ้โห ประมาณสองล้านกว่า โอ้โห เราเอา lifeguard นี่แหละดีแล้ว ลงทุนมาเยอะ เอ่อ ประมาณนี้ละกัน เราจะซื้อ ก็แนะนำให้ซื้อ เอ่อ เตาแก๊สไอ้นี้ก่อนเลย ซื้อมาสักห้าห้าเครื่องเนาะ สองแสนเนี่ย ไอ้ราคาสองแสนเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ทำอาหารนั้นได้เร็วขึ้นเนาะ อ่ะ เครื่องนี้ก็เหมือนกัน ซื้อมาสามเซียนแสนเนี่ย อ่า มันเป็นเครื่องเครื่องล้างจานเนาะ สองตัวนี้แหละสำคัญมากๆ คือเยอะๆเลยยิ่งดี ผมอยากได้แบบเต็มสักชั้นหนึ่งเลยไอ้สองสองตัวเนี้ยโอ้ lifeguard เข้าอีกแล้ว เห็นนะ lifeguard เข้าอย่างบ่อยอ่ะ คือปกติไม่ค่อยเข้านะ เออถือว่าดีดีเยี่ยม ดีเยี่ยมเลย เดี๋ยวเอาไปไว้ด้านบนดีกว่าตัวนี้ lifeguard จะไปชั้นห้าเรามาไว้ชั้นห้าเลย แล้วก็ตรงนี้ตัว R เอาไว้ยังไงวะ อันนี้เหรอ กินเร็วขึ้นเหรอ ตรงเนี้ยทำไงทำไงได้ เออ โอเค ช่างมัน ก็ก็เอาไว้อย่างงี้แหละ ก็สำหรับใครที่เริ่มเล่นเนาะ โต๊ะสำคัญอยู่ โต๊ะที่แนะนำคือโต๊ะนี้ อ่า Tiki Table สองร้อยราคาสองร้อย เพราะว่ามันจะกินพื้นที่แค่ สองช่องเออมันกินพื้นที่สองช่องคือ มันแบบไม่ไม่แล้วแต่แล้วแต่ใครดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนก็ได้ ไปดูไปดูไปดูตารางตารางในช่องอื่นก็ได้เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ดูผมก็เอามาจัดเองเนาะก็เลยไม่รู้ว่า มันดียังไง แต่ก็เออประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะมีจะมีเอเลี่ยน เอเลี่ยนก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปซีเรียสเพราะว่าเราเราไม่ได้เล่นเอา map โหดเนาะเราเล่นเอา คนเข้าคนเข้าร้านค้าเอาร้านค้าเอาเอาคนเข้าร้านค้าก็ ซานต้าสิซานต้าซานตาคลอสใช่เพราะว่า ซานตาคลอสจะมีเอลฟ์เข้ามาใช่ป่ะซานต้ากับเซเลบอ่ะเออเอาเซเลบดีกว่าจะขายได้ง่ายกว่าเซเลบอ่าก็ พูดแล้วก็จัดเลยดิเซเลบจะอันตัวนี้ใช่ป่ะเออ มันเลยโอ้นี่มีเอเลี่ยนเข้าร้านค้าคนอื่นด้วยเห็นป่ะก็สำหรับใครที่ อยากจะให้มันเร็วเนาะ เร็วกว่าเดิมก็ตรงนี้ Verify ครับใช่ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี คือเราต้องไปติดตามเหมือนกับอ่า PetX อันนี้คือร้านค้า ร้านค้าตลาดโลกแต่ล่มใช่ตลาดโลกมันล่มก็ปล่อยไปสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมถ้า ถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม